พี่น้องว่าซุกมาอุดหนุนอ่าแม่น้องอันเนาะ เสีย
ใช่นะ
ไม่ใช่หรอก อ่าอุดหนุนบ่าวเอเด้อพี่น้อง มันมันเด้อ
อยู่ในนี่มีแต่คนหูจักเบิดอยู่เนาะ
บ่มีแล้วน้ำ <laughs> กองเสียเขาเหรอ เป็นตะม่วนเนาะ สบายดี ทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ หลังจากตื่นสมาเนาะพากัน มาบุญบานไอรอนต่อพี่น้อง บุญช่วงเฮือเนาะ คือเก้า <laughs> มาหอมแต่เยือนไอรอน
หัวตอนนี้จะเป็นจะไร
เป็นบ่สู้เขาเป็นแบบง่อยๆเป็นแบบ
<laughs> เมาขางเนาะ แม่เมื่อคืนนี่พากันสางสันพี่น้องกินเบียร์วันเกิดบ่าวสุกตื่นสมาพากันเมาค้าง <laughs> เดี๋ยวเราสิพากันไปอันนั้นเนาะ
ไปเลาะเบิ่งทรง
เพลงยังวะ ฮะ
เลาะเบิ่งอันนั้นทรงเหือพี่น้องอยู่ท่าอันนั้นพุ่นแหละเนาะท่าน้ำ
แม่น สิไปเบิ่งบุญช่วงเฮืออีรุ่มพุ่นแหละพี่น้องบามีอิหยังแน่เนาะเดี๋ยวเราไปรอกับทีมงานเฮา ไป ตอนนี้เฮาก็พากันมาหอด งานบุญนะเนาะ อยู่ที่ท่าเฮือคนกำลังหลายเนาะ แต่ว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าเมื่ออะไรก็มีเนาะเพราะว่าเขาว่าถาเบิ่งหอบจริงอะนะมันค่ำเขาเจ้าก็เลยพากันเมื่อ ผู้คนขายเครื่องได้หลายพี่น้อง
เป็นตะมวนเนาะ
เออ ไปย่างก่อนพี่จ้ะ เอาลงมาเบิ่งเหือสามคน
หล่องานบุญบ้านเฮาเนาะ
หอดงานหอด
บุญแรกของปีเลยนี่เนาะ
ช่วง หอดเทศกาลงานบุญแล้วก็สิได้เห็นแต่พวกเขาถ่ายคลิปอยู่งานบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย
น้อยกับบุญบ่รอไปเต้นลำวง
บุญบุญบ่รอ
เออ
เสียงเพลง ล่างแนวนี่สิบ่อันนี้บ่
ได้อยู่เพลง
ว่า
เออ
ป้า
โอ้อ่านขายของหลายๆมัน
คนขายเครื่องได้เนาะ
เออ
แก่ความสุขความม่วนของ
แต่ม่วนพี่น้องบุญแรกเนาะงานแรกคนก็หลายเนี่ย
เออ
งานแรกของปี
ใช่เนาะหานบ่เอเนาะ
จักเด้ อีแม่ก็มาเลยอู้
โอ้ฟังนะแห่งสิเป็นตะม่วนไปว่าขามไป
คนหลายเนาะ ไป โอ้เด็กเด็กหน่อย เด็กหน่อยกระเป๋านี่ลังเดียเดียอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนั้น อ้าแม่น้องอันก็มาขาย ขายดีอยู่บ่
ขายดีเบิดเลยนี่
กินบ่อันนี้ กินบ่อันนี้
เย็นซื้อให้
โอ้ยออกกันคนละเครื่อง
โอ้มีบริการซักคิว
ของอันนั้นที่โมข่อยมา เดี๋ยวสิไป
สองไม้สองไม้
ถ่ายคลิปรีวิว ป้าสิเบิร์ดแล้วขายดีมาก
ขายดี
ตัดค่อยๆเด้อ
ขายจะเบิดแล้วเนี่ย
ห่านขายเครื่องโคตรได้พี่น้ เดี๋ยวเขาสิไปซื้อนั่นซอยหมูข่อยหมูเห็นขายอยู่ค่ะ จัก
เกมาเล่าอีสาน เห็นมันอยู่บ่มันอยู่ใส่
ให้ขายเครื่องได้เนาะ โอ้นี่หันโอ้ยสมอมาเปิดร้านอยู่นี่เปิดร้านขายเครื่องบ่เออ
ใส่
เมาเลย
ใส่
อันนี้นั่งอยู่ค่ะ
เออไปสื่อซอยมันตี้
ไปติซื้อยังก็ซื้อ มีข้าวจี่นะคะ พี่น้องว่าซุกมาอุดหนุนอ่า แม่น้องอันเนาะ เสียงกับสิบนในเด้อเพราะว่า เขาเจ้าพากันเพิ่นเปิดเพลงเนาะเปิดเปิดเพลงแบบงานบุญนะนะพี่น้อง คนก็หลายหอนก็หอนโอ้ย
น้องขาเป็นใครไงน้องใคร
ไปย่างไป
โอ้หาเลยเมาแต่ว่านี่
เออ เออขายดีบ่ไหมค่ะ
ซื้อย่าง
ขายดีเนาะสติงนี่
ขายดีบ่
สมาคนมาเปิดหานขายเครื่องพี่น้อง
ขายอีหยังแน่ล่ะสิซื้อซอยเนี่ย ขายอีหยังแน่ล่ะ
ขายแตะเบียร์เฮ้ย เป๊ปซี่เนี่ยเนี่ยขายเออ
เอานี่เนาะ
ซื้อซอยเซาเมาพี่น้องเพิ่นเปิดหานขายเครื่อง
ดูน้ำกันขอพอฟ้ากัน
อ๋อแดดเด้ แดดขนาดเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่แคมมันนะเนาะแคมเสจังเนาะตอนนี้เฮามาเห็นหาดบาวเอเนาะเอื่อยแล้วผ่านเล็กน้อย พาดิ้งดิ้งมาย่างเด่น เขามาเห็นบาวเอนะพี่น้องหาโตเพิ่น โอ้ มาเป็นพ่อค้าว่าปีนี้อ่าบาวเอ นี่หมู่มาเป็นพ่อค้าพี่น้อง ป้าขอยสิซื้อยังเนาะซอยเจ้าค้ายังแหน่ หาสิหาเสียนเด้ ปลาซุกยางว่าเด้ กูก็ถือน้ำมาได้ได้ เดี๋ยวจังหน่อยเนาะสิมาลูกซีนกับซื้อสร้อยนั่นเด้
ยังซอยมัน
อันนี้ตีนไก่ค่ะ
อันนี้บอก
ซื้อนะฮะมันซื้อแล้วเออ
ซื้ออันนี้บอก ตามบอก ตามบอกตามบอกคุณซอยนี่บอก
แม่บาเอขายอะไร ทอดขาไก่พี่น้องแล้วก็ตำมะคุ่งเนาะ
เออเดี๋ยวเขาไปตามเอาเอง
เสียงกะสิบนในเด้อเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงดังขนาดเลย มาขายแล้วมายืนเบิ่งนี่
ขายดีบ่ได้ว่าแล้ว บ่ได้ขายดีครับ อันนี้บ่
บ่าวเอพี่น้อง
ว่าไหนอยู่
คนหลายดีเนาะ
เจ้ายังเหลืองไหม จ่ายแล้วยังไงอ่ะ ฮะ เจ้ายังกระเดืองเอา
อันนี้สิห้าสิเอายัง
มึงจ่ายบ่
เอาตามเอาตีนไก่ดีบ่ ราคาจังไรเนี่ย
ซื้อมึงซื้อจ้า
เอ อโอ้ยอาสาสิถามบ่ล่ะบ่าว
ขายที่บ่ค้าเอาตีนไก่เองว่ะ
ไปไปไปยืนขายไปบ่มึงหันไปยืนขายกูสิเอาหน้าปก
บ่ให้มึงหันขาย ไอ้ปกกี้เด้อขายเองเด้อ
นะไปไม่เห็นหนามัน ไป สีหนาไปอันเท่าไหร่
อันนี้หาพัน
เอาตีนเออเอาตีน สี่อันน่ะ สี่อันเนาะ
ตีนสี่อัน
เอาตีนสี่อัน
ตีน เก็บไว้ละ
อ่า
รถตีนเอวะละ
ลูกเอาให้แน่เนี่ย เอาอันนี้ปีรถกูออก เศร้าพันแต่ว่า
ใช่ปะ
ไม่ใช่หรอก อ่าอุดหนุนบ่าวเอเด้อพี่น้อง มันมันเด้อ
อยู่ในนี่มีแต่คนหูจักเบิดอยู่เนาะ
บ่มีเดี๋ยวน้ำ <laughs> นี่ก็อุดหนุนเข้ามาแล้วแต่พุ่น ซอยซื้อแต่ละหานพี่น้องนี่แต่หานหมูเนาะ
แต่คนหูจักเนาะ
หานก็หานหมูซอยตีดวงอันเดียวสิไปซื้อซอย
ไป
พี่น้องเอ้ยมางานบุญมาหล่ออุดหนุนหมูเนาะมีแต่หมูขายเครื่องเดี๋ยวเขาสิมาซื้อซอย
เออหมู เออคือบ่เห็นเนาะ
มาฟังไว้ไหมค่ะ ป้าขายยังนี่
มันสิบ่ได้รอซื้อทั่วงาน
เออไปใช้กับมีแต่คนหูจักไปใช้กับมีแต่คนอันนั้นหมูเออ
แต่คนหูจัก ขายของ
หมูสาวตีจะค่าเฮียน้ำกันพี่น้อง ซื้อของซอยหมูพี่น้อง
ถามไปผ่านนะบ่ค่าเรือครับ
นักเรียนคุยกับอะไรไป
แดดเนาะพี่น้องแดดแดด
โคตรแดดเลย
แดดจนหน้าเหลือง
แดดจนหนาเหลือง ขายดีบ่ เออพอได้อยู่พี่น้องคนขายเครื่องได้หลาย อันนี้ปี๊บอะไรบ่เนี่ยเขานั่นบ่เขาขาย ยังไงสิไปเบิ่งเพื่อนเนาะพี่น้องมาในยามโอ๊ยพี่น้อง แดด นี่ซื้อน้ำช่วยหมูจอกนึงพี่น้อง
ไปไปวางเงือกไปเข้าสิบห้าแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้มาหอดทางโอ้เหือเหืออันนั้นเหือผู้หญิงตอนนี้ เขากำลังถ่ายสิไปแข่ งเนาะฝั่งนะ คนมากก็ได้หลาย บ่เห็นอีแม่อีแม่ก็มาเด้อ แต่อีพ่อจักอยู่ไส โอ้ยอยู่ฝั่งนั้น คนหลายอีดี พี่น้องเอ้ย เขาจะเสียเด็กน้อย <laughs> บ้านเฮือบ้านไหนกับผู้นั้นเนาะสิเป็นคนเขาจะสิเสียหลายเขามายืนอยู่นี่กับทีมงานเขาของปลามาสุก มาเห็นบ้านเฮาพี่น้องก้าวยอ ใส่อีแม่เลย เขามาเสียเหืออยู่นี่เนาะพี่น้อง ป้าเหือบ้านไหนนี่ เหือผู้หญิงเด้อพี่น้องนี่ เขาจะกองเสียเขาคน เป็นตะม่วนเนาะ อันนี้เหือยิงเด้อเป็นตะม่วนเนาะเขาจะกระพอดน้องบ้านเขา เหือบ้านหน้าในเองเนาะ พี่น้อง โอ้เหือเขาสัตว์แท้ โอ้เหือหลวงพ่อพี่น้อง เขาจะจะไปตั้งรักแล้วก็พายลงมาอยู่พี่เนาะเพราะว่ารักใส่อยู่นี่ คนโคตรได้เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาอีเมลบ่เห็น <laughs> จักอยู่ใส่ พี่น้องเบิ่งคนมาเสียเหือวิตามวนเนาะคือคืน คือคืนกว่าปีกายคนร้ายกว่า ตอนนี้เขาสิพากัน ขามพังไปพังแกงโพ ไปเบิ่งอยู่พังนะว่าคนสิหลายอยู่ว่ามันมีหยังขายแน่เนาะ พี่น้องตอนนี้เรามาหอดพังหวานนี่นะเนาะนี่คือพังหวานแกงโพ เราพากันมาเราเบิ่งบรรยากาศอยู่พังนี่เนาะ อืม แต่ว่าเบื้องนี่หันคนสิร้ายกว่าอยู่พังนั่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าบุญน่ะมันเป็นบุญของพังบ้านแกงโพเนาะ แบบบ้านเฮากับบ้านนาคามเนาะ คนละพัง เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นเพื่อเขาเจ้าสิพายขึ้นมาพี่น้อง คนร้ายขนาด เพื่อบ้านไหนนี่ สีพายบ้านคำหยาด เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศเบื้อง <laughs> อันนั้นพังบ้านนะ มันต่อกับแสงแดดแล้วพี่น้องอาจสิเดือมตา ไปที่ยางไปเบิ่งเบื้องอันนี้เขาจะมีอีหยังอยู่เบื้องนะ โอ้เบื้องนั้นเป็นเบื้องของพระอาจารย์หยังนะว่าครูบอกครูบงครูบาเพิ่น มานั่งส้มเสียเนาะ เลาะสามคนเฮาพากันเลาะอยู่งานบุญนี่แหละ สาวหมวย
ข้อกูสาวบอก
เออลำปื้อ
ว่าบัดมันมีขาดปะนะบ่
มีขาบเลยบ่ มีแต่ข้าวตอนยังหน่อยห้ามเขาเข้ามาเขา
เอออยากได้ตุ๊กตุนตุ๊กตา
กูอยากไล่ปืนแห้งๆตอนนั้นหน่อยบ่มีเงิน
แพงได้ในความรู้สึกแต่ข้ายังหน่อยหันบกล้าแต่ได้ปืน
เก้าสามสิบพันกับที่จังหวะนี้เนาะ
มาสู่แนวขวดผม
อืม
เดี๋ยวมาเบิ่งกับเจ๊โหลด
รูบิกกับมี
ไปไปเบิ่งเนาะ
เด้พวกกระแจ นี่อันนี้ก็มีนี่ ตัดเล็บ
นี่ก็เจ็บ
ตอนยังหน่อยนี่อยากไล่อันนี้ฮะบ่มีเงินซื้อไปใช้
เขาหูซื้อบัตรค่ายังหน่อยหันผมเคยซื้ออาหารนี่มันแพง โอ้ยตะกี้อยากไล่รถได้
อันเช่าพันพี่น้องงานอยู่ป่าแบบนี้
งามงามเอาเอานอนหน่อยมันยัง
โอ้นี่กับพี่น้องโอ้นี่มีแหวน
เอ้ยนอนนี่ก็ครับ
เออ ได้นอน
โอ้นะเป็นเรื่องเองอยู่
คือเล็กหน่อยเนาะ
นี่ก็ดี
เออถึงที่ของน้อง
ผมมีเงินนะท่านผู้ชมสามารถซื้อรถได้เป็นคันเลยนะ
เออ
แต่เป็นรถของเล่น
รถรถยังบ่พอมีสระน้ำได้อยู่หั่นนะ เออเอารถงามแล้วสีชมพูหวานแบวแอปแบว
เติมฟันตอนยังหน่อยว่าหน่อยตอนยังหน่อยอย่าตัด
ไอ้ซุกจะก็ไปว่างไว้หน้าห้อง เออไปว่างไว้ได้เทิงหัวเขามีโดดเป็นของตัวเอง
มันจะแพงเลยไม่มีอันเท่าไหร่นี่ล่ะ
นี่ไรเด้อพวกกับเจโรดแต่ว่าตัวนี้มันเก่าแห้ง เดี๋ยว
เปลี่ยนพวงใหม่นะ
เปลี่ยนใหม่เนาะ ไล่ไม่แล้วกินเก้าแล้วพี่น้อง
เออเงือกไป เออเงือกเงือก อ๋ออร่อยมาก
เรือบ้านไหนนี่สีฟ้านี่เรือบ้านไหนเด้ โอ้ย
เพื่อผู้หญิงเด้อพี่น้องนี่ค่ะ
บ้านนะครับตัวนี้เสียบ้าน
เพื่อมันนะคะบอก
สู้สู้นะครับสู้สู้ โอ้ยเรือบ้านเราเองพี่น้องเรือบ้านเราเอง
นะคะพี่น้อง
นะครับนะครับ
เอ้ยแม่บัดนะคะใส่ชนะเนาะ กองเชียร์หวานไปแต่เชียร์ยังไงยังใส่ผ่อนลองลองอยู่ ทีมงานบัดนะคะเด้อแต่คือหวานเฮาเองนะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนแต่พังพังมาภาคนำแบบเดียวกันกับ อย่างโพกับนาไนเนาะ อันนี้แม่ลูกอ่อนสองคนกับนี้ลูกมาพี่น้องเด็กเสียก็สายเหยเนาะ แต่อยากมาเที่ยวเออ พี่น้องมีเธอน้องก็อยากมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ม่วนแฮะ บ้านนะคะม่วนแฮะ แล้วแต่ม่วนน้ำเพิ่นน้ำพี่น้อง
ได้ไหน
มาสัตว์บุญเป่าอีกแล้วพี่น้อง
ถ้าสิมาสั่นมาปรุงให้ว่าสู้เป็นคนสับเนาะ
นะ
สามลูกสิ
สามลูกสิบ
โอ
โอ้้ค่ะเว้ย
จ่ายเด้อสาติไปซับ
เออ
โอเค
ตุ๊กตาให้เรา
เอาให้ไหลเด้อ
เอาให้ไรเด้อ
เอาลูกไหลลูกไหล ให้น้องมันแตกเลย
มันแตกก็ยังตื่นเลย
เออลูกลูกแรกสวยๆ โอ้ย
ได้กระตุ้นมาห้ามดีขึ้น
เอามาเอามาอีกสิบพันเดี๋ยวตีไป
จ้า
โอ้บางอย่างมันมันดีดขึ้นเนาะ
มาบ้าสู้ขัน
เออบางอย่างเนี่ยตีคือ
แต่แต่วันเกิดมาก็เป็นสีลมสีแดงสมัครกุ้งก็บ่ถือ
เออ เมาค่ะโอ้ยดาก
ก็ขาดเนาะ
เมาค่ะเมาค่ะ
เมื่อไหร่พ่ออันเสียถึงเงินสองหานเลย
เอาเอาอีกเอาอีกวันนี้แกะมือ
แกมึงเอาตุ๊กตา
เออ
ไร
มันก็สีซ้ำได้
จำได้บ่เป็นไรเลย
ฮะมันเป็นยังวะ
เอามาอีกเดียว
อ่ะ
ว่าว่าพ่อเนี่ย ได้ที่สันเอง
เออเอาตีมสัตว์เองเออสัตว์เด้อ เออสัตว์ตีมแม่ละ โอ้ย
ตกต่ำเนาะ
ต้องต่ำ จะอย่าเสียตีบ่
พ่ออะไรพี่น้องว่ามันไปซื้อ
ต้นกำลังม่วนเนาะ
เออ
สัตว์ที่ม่วน
เอาหาสิบเลยค่ะ
หนึ่งสองขอจะหนึ่ง
เออ สามสิบ
วัดมันอยู่ซื้อพี่น้องมาอะไรยังซ้ำ
ข่อยหันบ่อยากสัตว์ข่อยสัตว์บ่เป็นข่อยสัตว์มาได้บ่เคยได้จักเทื่อ
หมูข่อยมาเอา
โอ้โหกตีมาเอาพี่น้องไปกินไปกินกับปูนมันวะ
มาจะใช้
ขายนี่แล้วแล้วขี่รถมาเอาช่องหลักทองของผู้สื่อข่าวบ่ รถมาคันเดียวหลักท้องไปเดี๋ยวก็มาเอาอยู่บักซุกนะ
เออ
ย่างไปน้ำกัน
หลักสี่
มาซุกยุงรถจ้ะ
<laughs>